ไม่เน้นผลงาน
ข้าวของพ่อก่องานศิลป์คู่ถิ่นเมืองคง เอาข้าวนี่แหละค่ะ ที่เรามีอยู่ นำมาทำเป็นงานศิลปะแล้วถ่ายทอดเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของเมืองคง ต้องไปเที่ยวเมืองคงหน่อยนะคะ โคราชเนาะ ยินดีด้วยค่ะ น่าไปเที่ยวมากนะคะ ถัดไปรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งมาลุ้นกันค่ะ ได้แก่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือสกลนคร ผลงานคือการออกแบบลายผ้าครามด้วยฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ เพื่อสร้างชิ้นงานส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครค่ะ ใครอยากเห็นผลงานไปดูที่บูธได้ รหัสบูธนะคะ ไอ หนึ่งแปดสาม รับเงินรางวัล สี่หมื่น บาทและถ้วยรางวัล คนเก่งสกลนครนะคะ สกลนครเป็นจังหวัดทางภาคอีสานที่น่าไปเที่ยวมากเลยนะคะ อาจารย์ ถ้าไปก็ ไปหาอาจารย์ได้นะคะ แต่อาจารย์ไม่อยู่นะคะ อยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถัดไปค่ะ ลุ้นกันหน่อยเตรียมกรี๊ด รางวัลชนะเลิศในกลุ่มการท่องเที่ยวระดับมัธยมศึกษาได้แก่ โรงเรียนพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผลงานก็คือการอนุรักษ์ดนตรีมังคละบนดิจิทัลแพลตฟอร์มค่ะ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ใครอยากรู้ว่าดนตรีมังคละเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เอามาอยู่ในแพลตฟอร์มดิจิทัลต้องติดตามนะคะ กับทีมนี้ รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท ระดับมัธยมศึกษาเสร็จสิ้นลงแล้ว คอแหบคอแห้งเช่นเดียวกันค่ะ เตรียมกรี๊ดระดับอาชีวศึกษากันต่อ ลุ้นกันต่อนะคะ ดรวิภารัตน์ยังคงให้เกียรติมอบถ้วย